สวัสดีนะครับวันนี้ผมมีรถกระบะพันแกร่งนะครับสายลุยเข้านาเข้าสวนได้สบายนะครับรถคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับผมก่อนอื่นนะครับที่จะไปชมรถกระบะคันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุน เดี๋ยวจะอัปเดตรถปัจจุบันให้ดูนะครับ คือรถทั้งหมดผมลงไว้19คันนะครับมีทั้งหมด19คลิป มีทั้งข้อดีข้อเสียของรถทุกคันนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่2คันนะครับขายไป17คันแล้วนะครับคันนี้เข้ามาใหม่เป็นคันที่20นะครับที่เหลือขายไปหมดแล้วนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนและไว้วางใจปุริมพัฒน์ธุรกิจยนต์นะครับ แล้วเพื่อนๆติดตามผมได้3ช่องทางนะครับ ช่อง YouTube ก็ปุริมพัฒน์ธุรกิจยนต์ เพจ Facebook ปุริมพัฒน์ธุรกิจยนต์หรือ Facebook ส่วนตัวผมเอกปุริมพัฒน์ธุรกิจยนต์เข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของรถแต่ละคันได้ตลอดนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆโทรมาสอบถามนะครับว่ารถขายไปแล้วทำไมไม่ลบโพสต์ออก ไม่ได้ลบหรอกครับเพราะว่าจะได้ให้เพื่อนๆเป็นข้อเปรียบเทียบครับว่ารถแต่ละคันของผมทำอะไรไปบ้าง ขายยังไงราคายังไงจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบสำหรับรถคันที่เข้ามาใหม่นะครับ ว่าทำไมคันนี้ถึงราคาแพงกว่าหรือถูกกว่าจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบประกอบการตัดสินใจนะครับ สายลุยไม่ต้องคุยเสียเวลานะครับเรามาชมรอบคันไมตี้คันนี้นะครับเริ่มจากตัวถังบอดี้รอบคันก่อนนะครับ คันนี้ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวติดครบนะครับบอดี้รอบคันก็จะมีแผลเป็นบางจุดนะครับ มีร่องรอยการใช้งานนะครับ รถคันนี้รถใช้งานประจำใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ไฟท้ายอะไรติดครบกระบะท้ายนี้ดูแล้วผ่านสมรภูมิมาพอสมควร แต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ครบนะครับ ไม่ใช่กระบะท้ายหาย เหลี่ยมทรงยังอยู่ครบนะครับเหลี่ยมทรงยังสวยครับ เหลี่ยมทรงใช้ได้เลย จะมีฝากระโปรงด้านหน้านะครับที่จะเป็นขี้ไคล คราบ ขี้ไคลเยอะมากครับ ขัดหายอย่างนี้ขัดหายครับผม แต่ที่ดูแล้ว ขัดแล้วไม่หายแน่นอนคือหลังคานี่ครับ แลกเกอร์ลอก นะแล้วก็จะมีสีร่อนตรงนี้ สีมันร่อนออกละ สีร่อนแต่ไม่ผุนะหลังคาไม่มีผุ พามาทางด้านกระบะหลังนะครับ ก็ยังเป็นรอนอยู่ไม่ถึงกับเป๊ะ แต่ก็ไม่มีผุนะครับ ก็ยังถือว่า ขนของลากของได้อีกยาวนะ พร้อมลากของเลยนะครับกำลังเครื่องพร้อม รอบคันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแผลเป็นบ้างรอยขีดข่วนการใช้งาน ตามปกติ เรามาดูภายในรถ ไมตี้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ถึงกับสวยกิฟนะ ลำโพงหาย ก็ต้องหามาใส่เอานะครับคันนี้ผมขายตามสภาพเลยนะครับคือผมจะไม่ได้เน้นความสวยงามคือผมเน้นการใช้งานการขับขี่เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี ขับทางไกลได้เครื่องไม่พ่นไม่ดันไม่ไอนะครับ คันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ เป็นพวงมาลัย power เบาสบาย แอร์เย็นฉ่ำด้วยนะครับคันนี้ขับไปไม่ร้อนแอร์เย็นฉ่ำทางด้านเบาะแคปหลังก็นั่งได้ปกตินะครับตามสไตล์ของกระบะแคป เบาะหนังนะเบาะหนังคู่หน้า เบาะแคปหลัง ก็เป็นหนังเหมือนกันนะครับ เรามาลองสตาร์ทเครื่องกันดูนะครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับสตาร์ทง่าย เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับน้ำไม่ดันไม่เดือด นะอันนี้เพิ่งสตาร์ทใหม่ๆนะครับ น้ำดีไม่ควันไม่พ่น ไม่พ่นเลยนะครับ ปั๊ม power ไม่รั่วไม่ซึมนะ ก็ถือว่าพร้อมลุยครับเอาไปลุยงานได้เลย รถก็ไม่มีโดนหนักโดนอะไรมานะครับ ก็มีแต่ร่องรอยการใช้งานซะส่วนใหญ่ ฝากระโปรงเดิมอยู่นะครับยังเป็นฝากระโปรงไมตี้ เป็นลอนสวยๆ มาดูทางด้านชัดซีนะครับชัดซีสวยนะครับ ไม่ดามไม่ผุนะครับไม่บวม เฟืองท้ายไม่หอนนะครับคันนี้เฟืองท้ายไม่มีหอนเลย แชสซีสวยครับผม สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหากระบะไว้ใช้งานนะครับคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับเครื่องดีไม่ไอไม่พ่นนะครับน้ำไม่เดือดขับทางไกลได้พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำช่วงล่างขับเป็นร้อยได้นะครับไม่สั่นเลยนะครับไม่โยนช่วงล่างดีมากนะครับคันนี้ขับทางไกลได้เลยสบายสนใจดูรถเพชรบูรณ์หล่มเก่านะครับรถคันนี้ราคา 55,000 บาทนะครับถ้าสนใจมาขับกลับไปได้เลยนะครับ 55,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ข้อดีไมตี้คันนี้นะครับเอาไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับรถไม่มีผุเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับข้อเสียคือสีมีแผลเป็นเป็นบางจุดและก็มีรอยขีดข่วนรอบคันนะครับและภาษีขาด1ปีต่อ2นะครับ คือข้อเสียมีเรื่องสีกับภาษีขาด1ปีนะครับถ้ารับข้อดีและข้อเสียได้นะครับมาขับกลับไปได้เลยครับ